ทีนี้ก่อนจะเข้าเนื้อหาที่มันจะเป็นพลังงานบ้างแล้วเนี่ยนะ ก็ให้ดูเรื่องส่วนประกอบก่อนนะหน้าตาเผื่อคนที่ไม่เคยเห็นนะครับ อย่าง chiller นะอันนี้ให้ดูตัวบิ๊กเบิ้มก่อนนะ อันนี้จะเป็น chiller แบบ centrifugal นะครับ แบบหอยโข่งนะครับ เป็นแบบแรงเหวี่ยงหนีศูนย์นะ เราเห็นสองหลอดแบบนี้นะ เห็นสองหลอดแบบนี้นะ มันคือ water cool water chiller เลยนะครับ ก็คือ chiller ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ แล้วก็สามารถสังเกตได้อีกเหมือนกันนะครับ ว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งวงจรน้ำเย็น ฝั่งไหนเป็นวงจรน้ำหล่อเย็นนะครับ ฝั่งวงจรน้ำเย็นน่ะ มันอยู่ที่7องศาใช่ไหม ก็ต้องหุ้มฉนวนนี่ไงนะครับ ส่วนหลอดข้างหลังไม่หุ้มฉนวนก็คือฝั่งน้ำหล่อเย็นนะครับ ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยท่อเข้าท่อออกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำเย็นเข้าออกนะครับ12ออก7เลยตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นน้ำหล่อเย็นนะครับ32ออก37อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ลักษณะเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ย มันก็จะเป็น shell and tube นะครับ เนาะ แล้วก็ วงจร อัดไอวงจรน้ำยาเนี่ย ก็วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นี่แหละนะครับ อันนี้คอมเพรสเซอร์ใช่ไหม เอาใหม่นะ อันนี้ไอตัวคอยล์เย็นแช่อยู่ในนี้นะครับ พอเป็นไออิ่มตัวหมดปุ๊บก็ไปเข้าคอมเพรสเซอร์ จากคอมเพรสเซอร์ส่งไปเข้าคอยล์ร้อนที่แช่อยู่ในอีกหลอดหนึ่งนะครับ แล้วข้างล่างนี่มันก็จะเชื่อมกันด้วย expansion valve หรือว่าลดความดันข้างล่างนี้นะครับ <coughs> วงจรก็จะวิ่งวนอยู่อย่างนี้ คอยล์เย็น อันนี้น้ำยานะ คอยล์เย็นเข้าคอมเพรสเซอร์ วิ่งไปเข้าคอยล์ร้อน วิ่งมาผ่านวาล์วลดความดัน แล้วก็วิ่งเข้าไปคอยล์เย็นอีกนะครับ ตัวอย่างนี้ก็บิ๊กเบิ้มนะครับ เป็นระดับ 500 ตันนะครับ ดูประสิทธิภาพนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะดูอีกที ตรงนี้ก็คือถ้าแปลงเป็น COP ก็ประมาณ 5-6 แหละ แต่ว่าดัชนีในการบอกพลังงาน บอกประสิทธิภาพพลังงานเนี่ย ในแอร์เราจะมี 3 ตัวนะครับ มี COP ตัวหนึ่งนะครับ มี EER ตัวหนึ่งนะครับ Energy Efficiency Ratio นะครับ และอีกตัวหนึ่งคือค่ากิโลวัตต์ต่อตัน ไอสิ่งที่เขาบอกตอนนี้คือค่ากิโลวัตต์ต่อตันนะครับ สามตัวนั้นเดี๋ยวปันแปลงไปแปลงมาได้นะไม่ต้องห่วง แต่ว่าให้รู้ว่าเนี่ยประมาณนี้0.5กิโลวัตต์ต่อใน0.5 .6กิโลวัตต์ต่อตันอะไรเงี้ยถ้าแปลงเป็น COP ก็อยู่แถวๆ5กว่าๆหรือ6อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค chiller ขนาดใหญ่นะครับ500 ตัน เป็นระบายความร้อนด้วยน้ำขนาดกลาง 300ถึง500 นะครับ ส่วนใหญ่คอมเพรสเซอร์อาจจะเป็นสกรูนะครับประสิทธิภาพก็จะแย่ลงนิดนึง แต่เราก็ยังคงเห็นลักษณะว่าเป็น2หลอดนะครับ อันนี้ก็ยังคงเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำอยู่นะครับ แล้วถ้าเป็น ขนาด100 ตันนะครับ ก็มักจะเป็นคอมเพรสเซอร์ลูกสูบ ระบายความร้อนด้วยอากาศเห็นไหม โล่งๆนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจริงๆก็จะมีพวกพัดลมอะไรเงี้ยเป็นแบบลูกสูบนะครับ นี้ประสิทธิภาพก็จะแย่หน่อย1กิโลวัตต์ต่อตันอะไรพวกนี้ อันนี้แปลงเป็น COP ก็อยู่ประมาณ3นะครับ โอเค อันนี้ก็หน้าตาของปั๊มนะครับ ส่วนใหญ่เราก็เห็นอันนี้แหละปั๊มหอยโข่งนะครับ ก็ใช้ทั้งปั๊มน้ำเย็นปั๊มน้ำหล่อเย็นนะครับ แล้วก็อันนี้ cooling tower นะครับ cooling tower ก็มี2แบบ แบบหนึ่งคืออันนี้แบ่งตามลักษณะการไหลสวนกันทิศทางการไหลของน้ำกับอากาศ ถ้าไหลสวนกันนะครับ นี่สเปรย์น้ำตกลงข้างล่างตามสีม่วงนี้นะ แล้วลมนะครับ ถึงแม้จะดูดเข้าด้านข้าง แต่ว่า จังหวะที่มันสัมผัสกับน้ำอ่ะมันเป็นการสัมผัสในทิศทางตรงกันข้าม นะ น้ำตกลงมาจากบนลงล่าง อากาศวิ่งจากข้างล่างขึ้นข้างบน อย่างเงี้ย เรียกว่า counter flow นะครับ เป็นการไหลสวนกัน แต่ถ้าเป็นไหลขวางกันนะครับ อันนี้ก็ทรงมันก็อันนี้เป็น counter นะครับ ส่วนไหลขวางก็คือเป็นอย่างนี้ อันนี้ ให้นึกถึงว่ามันจะมีถาดนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำไหลลงมาตามไอ้นี่ตาม fill หรือ filler พวกนี้นะครับ ก็คือไอ้พวก อะไรอะ แผ่นพลาสติกที่มันโค้งๆขดไปขดมา เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสระหว่างน้ำกับอากาศนั่นแหละ น้ำจะได้เย็นๆนะครับ ถ้าเราปล่อยน้ำไหลลงมาข้างล่าง ในขณะที่จังหวะการสัมผัสกับอากาศเป็นการไหลขวางกันนะครับในอากาศก็วิ่งเข้าไปในนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ ส่วนน้ำก็ตกลงมานะครับ น้ำก็ตกลงมา อย่างนี้เรียกว่าเป็น cross flow นะครับ cross flow ก็คือไหลขวางกันนะครับ อันนี้สังเกตมันก็จะมีนี่ครับ มันก็จะมีประตูนะ เดินเข้าไปได้นะครับ เดินเข้าไป service ได้ เดินเข้าไปล้างเมือกล้างหินปูนอะไรแบบนี้นะครับ ซ่อมแซมได้นะครับ ส่วนอันนี้พัดลมนะครับ ตัว fan coil unit นี่ไส้ในจะเป็นอย่างนี้นะครับไอ้หน้าตาสวยๆแบบนี้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย หน้าตาแบบนี้ เนี่ยหน้าตาแบบนี้ นะครับ หรือว่าหน้าตาอย่างเงี้ยนะ ข้างในทรงมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นะตามร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนี่เราจะเห็นบ่อยๆใช่ไหมตลาดสดนะครับเขาชอบเอา fan coil unit อย่างเงี้ยซึ่ง ไม่มีน้ำยาหรือน้ำเย็นเดินอยู่ในท่อนี้แล้วเนี่ยนะครับ เป็นพัดลมอย่างเดียวนี่แหละนะชอบนะครับ มาเป่ากันมันแรงดีนะครับมันเป็นลำดีนะครับ ส่วนถ้าขยายขนาดขึ้นไปก็เป็น air handling unit ก็เป็นตู้ไปเลยนะครับในนี้ก็จะมี ทั้งลมจ่ายลมกลับมีคอยเย็นมีฟิลเตอร์มีอะไรอย่างนี้นะครับก็สารพัดนะครับ โอเค เดี๋ยวถัดไปมันจะเป็นเรื่องประสิทธิภาพแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะเข้าเรื่องมาตรการอนุรักษ์พลังงานต่างๆนะครับ